บทที่สิบเจ็ด อภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรัง อนัตตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิธัมมัม พยาธิทัง อนัตตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณะ ธัมมัมหิ มรณัง อนัตตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเม ปิเยหิ มะนาเปหิ นานาภาโว วินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าจากต้องได้พลัดพรากจากของรักของเจริญใจ ทั้ง ทั้งสิ้นไป กัมมัสสมกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวาปัปปะกังวาตัสสะทายาทาภวิสามิ เราจักทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจักเป็นทายาท คือว่าจักต้องได้รับผลกรรมนั้น สืบไป เอวังอัมเหหิ อภิณหังปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญ บทที่สิบแปด บทที่สิบแปด พรหมวิหารภาวนาเมตตาใหญ่ เอวัมเมสุตัง เอกัง สมยัง ภควา สาวัตถิยัง วิหารติ เชตวเน อนาถปิณฑิกัสสะ อาราเม ตตระโข ภควา ภิกขู อมันเตสิ ภิกขโวติ ภทันเตติ เต ภิกขุ ภควโต ปัจจโสสุง ภควา เอตทะโวจะ เมตัตตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสามารัฏฐายะ เอกาทสานิสังสาปฏิกังขากะตะเม เอกาทสะ สุขัง สุปฏิสุขังปฏิพุชตินะ ปาปะกังสุปินังปัสสติ มนุสสานังปิโยโหติ อมนุสสานังปิโยโหติ เทวารักขันตินาสะ อัคคิวาสิสังวา สัทธังวากมติตุ ตุวตัง จิตตังสมาธิ สมาธิยติ มุขวันโนวิปปะ สีทติ อสัมมุโลกาลังโกโรติ มุตตะเลงอปติวุชชันโต ธัมมโลกูปโคโหติ เมตายะ ภิกขเว เจโตวิมุตติยา อาเสวิตายะ ภาวิตายะ พหุลีกตายะ ญาณีกตายะ วัตถุกตายะ อนุทิตายะ ปริจิตายะ สุสมารัฏฐายะ อิเม เอกาทสานิสังสาปฏิกังขา อัตถิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติอัตถิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากติหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกติหากาเลทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติกตเมหิปัญจหากาเลหิอนุทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปานาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพภูตาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุคคลาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอัตตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิปัญจหากาเลหิอโนทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพพาอิทธิโยอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอริยาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอนริยาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเทวาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอมนุสสาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพวินิปาติกาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ อิเมหิสัตตหากาเลหิโอทิโสภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ กตเมหิทัสหากาเลหิทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะสัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะ สัตตาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะสัตตาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะปุรัตถิ ยายะทิสายะปานาเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปานาอเวลาอัพยาปัชฌา อนีฆาสุขีอัตตานังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะปานาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชาอนีฆาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะภูตาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขี อัตนะอัตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปริมายะทิสายะภูตาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรถิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขี อัตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะ สัพเพทักขินายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพ ปุรถิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพเหติมายะทิสายะปุคลาอเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพอุปาริมายะทิสายะปุคลาเวราพยาปัชชานิคาสุขีตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุ สัพเพอุตรายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอัตภาวะปริยาปันนาอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิอัตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะทิสายะภุ อิตโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิตนังปริหารันตุ สัพพาปุรัตถิมายานุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสกิยตนังปริหารันตุ สัพพะสัพพาปัจฉิมายะอนุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพพาอุตรายะอนุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌา อนิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพพาทักขินายะอนุทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌานิคาสกิยตนังปริหารันตุ สัพพาเหติมายะทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพพาอุปาริมายะทิสายะอิทโยอเวลาอัพยาปัชฌาอนิคาสกิยตนังปริหารันตุ สัพเพปุรัตถิมายะทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสุขียตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพเพปุรัตถิมายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพเพปัจฉิมายะอนุทิสายะปุริสาอเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพเพอุตรายะอนุทิสายะอุปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะปุริสาเวลาอัพยาปัชฌาอานิคาสกิยตนังปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ ปุริสา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ ปุริสา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อริยา เวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ อริยา เวรา อภยปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ อนาริยา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ เหติมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ เทวา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ อนุสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ มนุสสา อเวรา พยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ หิติมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ มนุสสา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปุรัตถิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ สัพเพ ปุรัตถิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ปัจฉิมายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุตรายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ ทักขิณายะ อนุทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ หิติมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ สัพเพ อุปริมายะ ทิสายะ วินิปาติกา อเวรา อัพยาปัชฌา อนีฆา สุขี อัตตานัง ปริหารันตุ อิเมหิ ทัสหากาเลหิ ทิสาภรณาเมตตาเจโตวิมุตติ สัพเพสังสัตตานังปีละนังวัชเชตวา อปีละนายะ อุปฆาตังวัชเชตวา อนุปาคาเตนะสันตาปังวัชเชตวา อสันตาเปนะปริ อสันตอุปาคาตังวัชเชตวาอนุปาคณะ คาเตนะสันตาปังวัชเชตวาอสันปาตาเปนะปริยาทานังวัชเชตวาอปริยาเทเนนะวิ วิเหสังวัชเชตวาอวิเหสายะสัพเพสัตตาอเวริโนโหนตุมาเวริโนสุขิโนโหนตุมาทุกขิโนสุขิตตาโหนตุมาทุกขิตตาอิติอิเมหิอัฏฐหากาเลหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังธัมมังเจตยะตีติเจโตสัพพทยาปะทะปริยุทธาเนนะเนหิมุตตตีติวิมุตติเมตตาจะเจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหมวิหารภาวนานิธิตา บทที่สิบเก้า เทวตาอุยโยชนคาถาบทส่งเทวดา ทุกขัปปัตตาจนิทุกขา ภยัปปัตตาจนิพยาโสกัปปัตตาจนิโสกาโสตุโหนตุสัพเพปิปานิตุเอตาวตาจะอเมหิสัพพตังสปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโส สัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโสสัพเพพุทธาภลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตนันจะเตชนะรักขันบันทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดมนต์ สวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกุศลในการสวดมนต์ในครั้งนี้แด่หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่โต หลวงปู่ชิ หลวงปู่ทิม หลวงปู่ทวดและ เสาที่ องค์ท้าวเวสสุวรรณ และเจดีย์องค์พระพิฆเนศ